สำหรับ อี พี สอง ของช่องลูกไปไหนเราไปด้วยนะครับ เอ่อ นี่ก็จะเป็นวิดีโอตอนขาขึ้นไปที่กอเซโลนะครับผม ตั้งแต่ทางนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเริ่ม adventure หน่อยนะครับผม เรียกได้ว่าทางที่เรามาก่อนหน้านี้เป็นเด็กๆไปได้เลยนะครับ หลังจากที่พวกเราได้เดินทางขึ้นมาสักพักนะครับ จะสังเกตได้ว่าทางจะเริ่มชันขึ้นมีหลุมเป็นระยะระยะนะครับ ส่วนการเดินทางตอนนี้ก็ถือว่าไปได้สบายๆอยู่นะครับ แค่ทางจะชันขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มมีหลุมตามทางเยอะมากขึ้นนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการขับนิดนึงนะครับ
นี่แหละของยาก
เพราะว่าของสัมภาระที่ผมได้เอาหนักอยู่พอสมควรนะครับกะไปสบายนะครับ
ไม่ไม่ เส้นไง นี่เอาเส้น
สังเกตได้ว่าทางเริ่มชันขึ้นนะ สถานการณ์ตอนนี้ก็เริ่มตึงๆนิดหน่อยนะครับ หลุมเริ่มเยอะขึ้นนะครับ นี่ก็มาให้แม่บ้านมาช่วยดูลายนะครับ ว่าจะควรไปตรงไหนดี
ดันดัน เรื่อง ทางนี้เหรอไม่ได้ไม่ได้มันตกหลุมมาดิ ทางเห็นไหมโหกลิ่นคลัตช์ไหมอ่ะ ไม่ลงไม่ได้ลงมารถจะลอย
นี่แม่บ้านก็ช่วยดันอยู่นะครับผม พอดันได้สักพักก็ขับไปได้ สักระยะหนึ่ง ก็จะเจอทางดีเป็นช่วงนะครับ สลับกับทางขรุขระกันไป แต่ก็พอไปได้ครับ ช่วงแรกๆนี้ถือว่าสบายๆนี้นะครับ
แต่ว่าไม่ต้องซ่อมอ่ะดีละ จริงปะ มันเป็น signature Forza ยังต้องดันนะครับเอาน้อง
ก็จะเป็นบรรยากาศที่กำลังสนทนากับแม่บ้านนะครับ เรื่องทาง ว่าเป็นยังไงนะครับ ขรุขระนิดหน่อยครับ แต่ก็ยังพอไปได้ สบายสบายครับงานนี้
ของหนักแข้งรู้เรื่องเลยเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวนะกดนะนุกออโตเมตอม อึ๊บ อึ๊บ
เริ่มชันขึ้นแล้วนะครับ พร้อมกับหินลอย แต่ก็ผ่านมาได้ครับ
อ้าวสวัสดีครับแจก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  แจกสวัสดีครับ อ่ะ ไปแจก
ผ่านไปไม่ทันไรครับ แค่เวลาหกโมงกว่าๆเท่านั้นเอง ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับ นี่ขนาดสปอตไลท์เรายังมืดเลยนะครับผม
มาถูกแล้วมาถูกแล้ว
แต่ว่าเราก็เปิดแค่ไฟต่ำนะครับ ไม่ได้เปิดไฟสูง ผ่านหมู่บ้านมาแล้วนะครับ
โอ้
ทางก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็ยังพอไปได้ครับ ก็ต้อง ใช้ความชำนาญแล้วก็ฝีมืออีกนิดนึงนะครับสำหรับทางตรงนี้ยิ่งเป็นตอนกลางคืนด้วยยิ่งต้องระมัดระวัง นะครับเพราะว่าเรามากับแม่บ้านแล้วก็มากับลูกชายนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นทางที่ว่าเออไว้สำหรับให้รถใหญ่วิ่งนะครับก็จะเป็นซีเมนต์สองฝั่งนะครับ แล้วก็ต้อง ดูลายกันไป แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีครับ เริ่มชันอีกแล้วครับผ่านไม่ทันไรนะครับ แนะนำนะครับเอ่ออย่าจอดกลางคันนะครับระหว่างตรงทางชันไม่งั้นจะเป็นแบบผมนะครับคลัตช์ไหม้ครับแล้วก็อาศัยใช้แรงส่งเอานะครับอย่าค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มนะครับมันจะทำให้คลัตช์เรา
เดี๋ยวมีสองคันมีสองคัน
ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่เราต้องจอดนะครับเพราะว่าเราเจอรถสวน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีสองคันอีกคันนึง
ไปเดินทางกันต่อครับ
โคตรเมื่อยเลย เอ้า หนึ่ง
ตั้งหลักใหม่ครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปใหม่ครับคลิปนี้แม่บ้านก็เหนื่อยใช้เล่นเลยครับเพราะว่าต้องคอยลงดันรถนะครับ ตามระยะทางต่างๆนะครับ เหตุการณ์หลังจากนี้นะครับพวกเราได้ล้มก่อนเนินรับแขกนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้พักไอ้นี่แล้ว
แล้วก็ล้มอีกครั้งหลังเลยเนินรับแขกมานิดหน่อยนะครับ ก็โชคดีที่ว่ารอบแรกมีชาวบ้านมาช่วยก็รอบสองประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับมีนักเดินทางขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับได้ทำการช่วยเหลือพวกเราไว้ นี่ครับ
หลังจากที่ได้ผ่านคืนวันอันโหดร้ายนะคะ เช้านี้เราก็มาชมทะเลหมอกนะคะ สิ่งที่เราตั้งใจอยากจะมาตั้งแต่แรกนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับตัวเล็ก Channel นะคะ วันนี้เราจะพามาชมหมอกผาแดงนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หมอกผาแดงนะคะ บรรยากาศค่ะ อยู่เป็นไงคะ นี่นะคะ โอ้โห หมอกกำลังคุ้งเลย เป็นไงคะทุกคน สวยไหมคะ
สวัสดีครับวันพบกับช่องลูกไปไหนเราไปด้วยนะครับ อันนี้คือแม่ผมนะครับพ่อผมพ่อผมเสื้อสีน้ำเงิน นะครับ อะไร บุยบุย
ก็อะไรฮะ
ไอ้มี
อย่าลานนี้เฟี้ยวอ่ะ
อ๋อไอ้ตรงหินใช่ไหม
ไปไงเนาะ
เขาแหละ
เนี่ยเขาซื้อแล้วมันใช้คุ้มอ่ะ
เออ ไม่ได้จอดอยู่บ้านเนาะ
เฮ้ยสวย พี่ เขาลงกันพี่อย่าทิ้งผมนะ ไม่เคยลงเลย อ่ะเดี๋ยวว่าหรือไม่ได้หรอ เอ่อลูกไปไหนเราไปด้วยนะครับ ก็อยู่กลางดอยนะครับ
ก็คือนะคะเรานอนที่ม่อนผาแดง เพราะว่านอนม่อนเดียวดายแต่ว่าของเขาเต็ม ส่วนตอนเนี้ยเรากำลังมาถ่ายรูปค่ะ น่าจะเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่ นักท่องเที่ยวมากันเยอะ เพราะว่าเป็นตรงที่มีหิน เขาถ่ายรูปกันเยอะเลยตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะค่ะตอนนี้เรากำลังลงไป ตรงที่หันออกมาทางเนี้ย ตามมาเลยค่ะ
รูปหมูไหมพี่สักตรงนู้นหรือตรงนี้ <laughs> เฮ้ยสวย อ่ะเดี๋ยวเขาถ่ายให้อยู่กันเอาโทรศัพท์ให้มา
ถอยหลัง ข้างหน้าไม่ได้มันติดพี่เพราะว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีท่อพักมันต่ำแป๊บนึงฝุ่นฝุ่นเปื้อน เออเออแป๊บนึงลูกอย่าเพิ่งร้อง
โอ้ยดินยวบยาบยวบยาบเลย
ก่อนนะออกมา
เว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะอ่ะ
หลังจากเมื่อคืนนะคะที่เราได้เป็นผู้ประสบภัยค่ะ เราก็ได้เจอเพื่อนร่วมทางใหม่นะคะ เราก็เลยไปนอนที่ม่อนผาแดงด้วยกัน แล้วก็เลยปรึกษากันค่ะว่าเราอ่ะจะเดินทางกลับด้วยกัน และก็จะไปแยกกันตรงนครสวรรค์ค่ะ กอเซโลเป็นทริปแรกเลยนะคะ ที่เราเดินทางกันได้ไกลขนาดนี้ และเป็นทริปแรกค่ะที่เราถ่าย อี พี หนึ่ง หากเสียงบางตอนหรือภาพบางมุมไม่ได้ออกมาดีเท่าที่ควร ขออภัยณตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะทำการปรับปรุงและทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ